วิปัสสนากรรมฐาน นิพพานัสสะ เม ภันเต สัจฉิกรณัตถายะ กัมมัฏฐานังเทหิ ข้าแต่ท่านผู้เจริญ โปรดให้พระกรรมฐาน เพื่อจะกระทำให้แจ้ง ซึ่งมรรคผลนิพพาน อุกาสะ อุกาสะ ณ โอกาสบัดนี้ ข้าพเจ้า ขอสมาทาน ซึ่งพระกรรมฐาน ขอขณิกสมาธิ สติและปัญญา จงบังเกิดขึ้น ในขันธสันดาน ของข้าพเจ้า ข้าพเจ้า จะตั้งสติกำหนดไว้ ที่อัตภาพร่างกาย ทำความรู้สึกตัวทั่วพร้อม ในอัตภาพร่างกาย ตลอดจนถึงความรู้สึกนึกคิด ในเรื่องราวต่างๆ ด้วยความไม่ประมาท ตั้งแต่บัดนี้ เป็นต้นไปเทอญ นำพานดอกไม้ไปบูชาพระรัตนตรัย